ข้างในดูรถข้างหน้า
โอ้ย ได้ละ ฮอดวัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอัน บริเวณหมองเฮาสิเฮ็ดบุญ เพิ่นเตรียมสถานที่ พี่น้องผู้ใดอยากต่อยอดผ้าป่าสามารถอันโอนเข้าบัญชีมาได้เลยเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นบัญชีของไอ้บอยของแนนหรือของสายบ้านฮัก สู่บ้านเลย จอดจอดมัน
เบิดอีหลี
มันเบิดแห้งแล้วพี่น้องเบิ่ง เบิดคักแล้ว
แมบแมบเนี่ย
ตัวอีมือวับมือวับ
เขาเขาถามว่า
<laughs> มามามาอยู่เมื่อคือเก่าละเฮา ใส่ละ โอ้ บริเวณวัดเฮาโอ้ยคักคักเพิ่นเฮ็ดเป็นโดม ไง ชาดชาดชาด <laughs> ไปไปไปขอน้ำพระอาจารย์ <laughs> นายหลายอยู่ไป หุ่นปลักไฟอยู่ข้างในหุ่นไปกราบเพิ่นก่อน เพิ่นบ่ทันได้ต่อมา
ยายเพิ่นกัน
ไปกราบเพิ่นก่อน อ้ายตัวน่ะเห็นบ่ <laughs> นี่กับอีแม่ แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่เพิ่นต่อยอดสันดอก
ขี่รถเสียหน้าแบดเบิดเลย
แบตเบิดแล้ว
จูนครับ
ผมมาพัฒนาอันนั้นติ
เพิ่นอันนั่นแล้ว
เงินมาให้เขาเจ้าซื้อน้ำซื้อยังเรื่องกัน
ค่ะ
เออเออ
บ่ได้บ่ได้ไปบ่ายน้ำเพิ่นกันเลยเครื่องดื่ม
ได้ต้นไหมลูกได้ต้นไหมน้องแนน
ได้ต้นเงินหรอบ่
นั่น
อัน
ต้นก็ใหม่เพิ่นเฮ็ดไว้
โอ้เพิ่นเพิ่นเสียบแล้วผมเพิ่นเสียบอ๋อ
พี่แอดมินเพิ่นเฮ็ดเสียบมาเลยค่ะ
โอเค
แม่น ปาดเฮาได้โดมใหญ่คักแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมาชาร์จก่อนเลย
<laughs> เอารถอีแม่มาจังใดจังอันแบตเบิด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอันบริเวณปาด
เราย่ำไปเบิ่งเลยนี่เดินปลาล่ำพีขี้
กว้าง กว้างขวางค่ะ
มองลงท่านพูดถึงมอง
แล้วก็โซนลงท่า
โอ้ อะอันนี้บ่แม่นโรงทานบ่ค่ะ
บ่คนละลูก
โอ้
นี่เป็นปลำพิธี
อันนี้ปะลำพิธีเด้อค่ะพี่น้อง แก่ข้าวใหม่ก่อน <laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวอันพาพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดสิต่อยอดเข้ามากับบัญชีอันตามที่อันอยู่ในโปสเตอร์แล้วก็คันเป็นสายบ้านทางเดียวอินก็เข้าบัญชีแน่ได้เลยอันนี้อัน ไทบ้านเพิ่นซอยกันพัฒนาสร้างแปลงพี่เด้อลงท่านเฮาอัน เขามาทั้งวัดทั้งพี่ โอ้ยกว้างขวาง ต้องห่วง เพิ่นกำลังปรับภูมิทัศน์ ปาด เต้นจักหลังนี่ลงท่าน กว้างขวางมากพี่แม่นเบิดเลย นะคะลงทานอยู่โซนนี้นะทุกคน มีงัวพร้อม เนี่ยมีงัวพร้อม นี่ กว้างขวางแห้งห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกตอนนี้กำลังปรับภูมิทัศน์ปรับ อันนี้เป็นโดมประรำพิธีพี่น้องค่ะสิได้มาโฮมบุญนำกัน อ้ายก็กำลังคุยงานกับพระอาจารย์เพิ่น มามาท่วมกันพอดี อยู่ในบ้านพักเขาก็กำลังอัน อันนั้นกำลังปรับปรับ ภูมิทัศน์กำลัง แปลงให้มันอันนั้นให้มันแปลนให้มันนี่ นี่เด้ นี่เด้นี่ต้นเสียบกับไม้เสียบ ย้อน เอาไว้ให้เพิ่นเสียบต่อยอดก็ได้ตัวแม่ อันนี้ไม่หนีบติ
ผู้คนผู้คนบ่โทรนะแม่มันมันเลยอั่น ชื่อเพิ่นบ่มีในไวนิวเพิ่นโทรมาว่า
อันนี้เป็นป้าดอันนี้เป็นป้ายซื้อโรงทานได้นี่
เดี๋ยวไปปิดหน้าหน้าล็อกเต้นน่ะนะ
จ้า หลายปันใดแล้วแม่
เด้
อันโรงทานเฮาหลายหลายปันใด
นี่แหละ ท่านนี่เป็นโรงท่านเนี่ยหมดแล้วนี่
ป้าด อืม
นี่นี่ท่านท่านท่าน
อันนี้อีแม่เนี่ยเราเฮ็ดเป็นไวนิลอย่างดีเด้พี่น้อง เฮ็ดอย่างดี
แม่หมูสระบุรี
อืม โอ้แจ็คกี้ก๋วยเตี๋ยว
ที่ บ้านฮัก
ของเฮานี่โอ้ ลูกชิ้นหนึ่งเครื่องดื่มน้ำดื่มหมดแล้ว <laughs> เริ่มใช่ โอ้ เริ่มใช่พร้อม
เริ่มใช่
แอลเอ็น
แม่
อันนี้ บี พี น้ำส้มเกล็ดหิมะและอื่นๆ โอ้หลายบ่คัก ปาดอันนี้เป็นตาแซ่บนี่ขนมเทียน <laughs>
จ้า
เฮ็ดอย่างดีพุ่นเด้พี่น้องบ่ได้เขียนกระดาษอัน
ให้เอาเมื่อบ้านพร้อมอันนี้
ไหน ปาดได้เป็นที่ระลึกพร้อม
แม่นค่ะ
อืม พุ่นข้าวเหนียวหมูทอดนี่แหละแนวสิอิ่มท้อง ผัดไทยโบราณคุณมีโอ้ปาด บัดนี้คันฮอดมื้อแล้วมีอั่นมีผู้เพิ่นสิเอามาสมทบแบบเขาเอิ้นว่าหยังแบบ walk in
ก็เฮาก็เขียนเพิ่ม
เออเฮาก็เขียนเพิ่มเอาเนาะค่ะ
เขียนใส่เอ่อ
แต่ว่าพี่น้องอันพี่น้องทางที่ดีอั่นโทรมาแจ้งแม่นิ่มเด้อเฮาสิได้เตรียมเต็นท์เตรียมโต๊ะเนาะแม่เนาะ
นี่มันเอก แม่ราชัน
จ้า
ไอศครีมและเครื่องดื่ม
ของแม่แดงอืม แต่ว่าอั่นพี่น้องโทรมาหาแม่นิ่มโลด เฮาสิได้เตรียมโต๊ะเตรียมมันถังน้ำแข็งเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
มันสิได้เตรียมงานกันง่าย บัดนี้น้ำแข็งเฮาจังมาสั่งเอาอั่นมื้ออั่น มื้อยามมื้อเช้าอั่น มื้อบุญก็ได้ดอกเนาะแม่
มื้อเช้า
ของแนนสิได้ใช้เป็นน้ำแข็งอันโบด
ให้เขาออกมาแล้วก็
นี่ล่ะ จ้า แนนสิออกมาแต่เช้าอยู่ดอก แต่เช้าอยู่
แม่ก็นั่งคัดจังซี่ล่ะให้เพิ่นพิมพ์ให้นี่นั่งคัดตาม
อืม ยังยังบ่เบิดติแม่ยังมีอีก
ยังมีอยู่นี่
อ๋อเพิ่นก็สิไปเฮ็ดป้ายมาให้อีก
จ้าไปเฮ็ดป้ายก็บัดนี้มื้อนั้นก็สิประชาสัมพันธ์ตามรายชื่อนี่ค่ะ
โอ้ จ้า ตามรายชื่อ นี่ล่ะพี่น้อง แม่นิ่มมันก็ดูแลในส่วนนี้ พี่น้องก็แจ้งแม่มาเด้อคันคันบ่ซั่นบ่ได้ป้ายงามๆแบบนี้คือหมู่เด้
แม่นค่ะก็บ่ซั้นบ่ได้ป้ายคันแจ้งมื้อเลยเฮ็ดบ่ทันค่ะ
ค่ะ อ๋อ พี่น้องเฮาไปตะมาหลายอยู่เด้แม่ เพราะว่าไปหนูหนูไปสอบถามอันห้องพักโรงแรมแถวใกล้ๆนี้เต็มเบิด
ค่ะ เต็มหมดแม่นบ่
เต็มเบิดบ่มีเลย
ค่ะ
ก็เลยว่าป๊าดพี่น้องสิมาร่วมบุญเฮาหลาย
พา พาเพิ่นเยี่ยมชมไปทางโรงทานยามมื้อแลงอันนั้นโรงทานยามก่อนก่อนเที่ยง อันนี้โรงทานหลังแห่
อ๋อ หลังแห่
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
หลังจากบ่ายสามไปบ่แม่ โอ้ฝั่งนี้สิเป็นโรงทานอันยามมื้อแลงว่าซั่นว่า ชาร์จแบตรถก่อนเด้อ <laughs> แบตเบิด โอ้ วัดเฮา
มื้อแลง
ยามมื้อแลงสิอยู่ทางพี่
หลังแห่
อันนี้หลังจากช่วงบ่ายสามโมงแลงไป อันนี้สิมาอยู่โซนนี้ก็สิมาอยู่โซนทางหน้าวัดอันเมื่อกี้นี่คันเป็น
พวกแม่ป้าโนนสะแบงนั่นล่ะค่ะ
อ๋อสิเป็นโรงทานของอัน แม่ป้าโนนสะแบงแล้วก็โรงทานของพี่น้องแฟนคลับอื่นๆเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดยามแลงบ่ค่ะ
แม่นค่ะผู้ใดแจ้งเวลาใดสิเป็นเวลานั้นนี่แหละเพิ่นสิแจ้งแม่แม่แม่นิ่มบอกว่าคันคันคันไปเฮ็ดเวลาเดียวกันเนี่ยคนสิบ่มีแนวกินตอนแห่
อืม โอ้ จ้า อืม แม่นอยู่ค่ะ
ก็เลยว่าให้มี
แห่แล้วแล้วก็สิบ่มีแนวกิน
แม่นแห่แล้วแล้วให้มีแนวกินตอนแห่แล้วก็คือโรงทานนี่ล่ะ
จ้า แต่ว่าคันเป็นศิลปินเป็นหยังจั่งซี้ก็ต้องเฮ็ดก่อนแห่เพราะว่า
แม่นเพราะว่า
ก็ต้องได้ไปเตรียมตัวแสดง
แม่นค่ะก็เลยต้องจัดไว้โซนโซนที่นั่น
อืมอืม เรามีการวางแผนกันอย่างดี
เพราะ บ่ายมาเพิ่นก็สิปิดสังกะสีทางพู้นเนาะค่ะก็เลยต้องมาใส่ด้านนี้
จ้ะ บัดนี้เวทีเราก็สิตั้งอยู่อยู่อ่าวเก่าเราพู้นแหละแม่นบ่แม่
ว่าเวทีเราสิอยู่หม้องเก่าบัดคนสามารถนั่งอยู่ในร่มได้ส่วนหนึ่งส่วนมักนั่นก็อยู่ทางพู้นค่ะ
จ้ะ อา จ้ะเราก็เตรียมแผนไว้ เพราะว่ามันมันเข้าหน้าฝนแล้วถึงสิบอกว่าอาจสิบ่มีฝนแต่มันก็อาจสิมีก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีบ่มีเราก็เล่นคือเก่าแนวว่าใจเกินร้อย
ค่ะเล่นได้เพราะว่าเพราะว่าเราบ่ได้ปิดนี่ล่ะนี่เปิดหมดเลย
<laughs> จ้ะ โอ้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 
มันเลยมีหม้องอยู่หลาย
จ้ะจ้ะ
ซุเทื่อเรากั้นสังกะสีนี่บัดนี้เราสิบ่ได้กั้นไง
คักอยู่ดอก ปีนี้คิดว่า ปีนี้คิดว่าสิได้เป็นวัดเป็นวาอยู่เดะหนูว่า
ค่ะ
หนูว่าพี่น้องร่วมบุญมาหลายหนูก็โอ้ตั้งใจพากันตั้งใจบักคัก
ค่ะ ก็โมทนาบุญนำซุผู้ซุคนให้ร่ำรวยขึ้นมาสิได้มาช่วยกันเทหม้องหั้นให้มันเป็นกิจจลักษณะแหน่
แม่นโมทนาอีหลี จ้ะ แม่นอยู่ค่ะสร้างวัดสร้างวานำกัน
เพราะว่า ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง
น้องแนนก็อยู่นำใจเกินร้อยแต่ปีแรกพู้นเนาะ
โอ๊ยตั้งแต่ยังบ่เป็นสาว <laughs> ตั้งแต่แล่นมาแล่นเล่น
ค่ะ อยู่มานี่แล้วอยู่อยู่ตลอดไปเด้อลูก อยู่ตลอดไปเด้อลูกหลานอยู่ตลอดไปเลย
จ้าอยู่สร้างวัดสร้างวานำกันนี่ล่ะ จั่งว่ามาอยู่นี่อั่นโอ้ส่วนทางพู้นเราอั่นมีเป็นอั่นมีเป็นอั่นผ้าอั่นติค่ะแม่
แม่นค่ะก็มื้อนั้นก็สิเปิดช็อปพวกนี้นำแล้วก็สิมี
อ๋อไปส่องได้บ่นี่แม่
ได้ได้ค่ะไปเลย
ล็อกบ่ อั่นบ้านเราทอเองติแม่
ค่ะบ้านเราไปเบิ่งหม้องมันต่ำนำ
โอ้พี่พูดเริ่มใช่พาไปแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็แม่นเด้อนี่เด้อ บริเวณป๊าดผ้าลายดอกผักติ้วว่าซั่นอีแม่เลาทออยู่นี่เด้อสิพามาส่องหม้องช็อป คือเพิ่นสร้างแปลงไว้แบบ อันนี้พี่น้องสามารถซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือ เราก็มาเยี่ยมชมได้ โอท็อปบ้านโนนสะแบงตัวนี้ ป๊าด นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมือยี่สิบหกเขาก็สิเปิดให้พี่น้องได้ มา มาซื้อฝากติดไม้ติดมือเป็นของฝาก สวยงาม เป็นฝีมือของอีแม่บ้านโนนสะแบงเฮาแม่หวัดดีจ้า
จ้า
แต่ว่าเด็กสาวอยู่
โอ้ ป้านมาเย็นดีเถอะแม่
โอ้ยอย่าว่าเย็นเถอะ
บ่มันก็เย็นกว่าจากมองพุ่นอยู่นี่มองนี่มันเย็น
แม่เขาจมอยู่นี่
ป๊าด
มีแต่สาว
สายตายังดีอยู่เด้อพี่น้องก็เป็นแน่นี่ก้มลงไปก็หนีเด้อบ่เห็นได้เสียนได้น้อยๆนี่ อย่า นี่ล่ะ
สะอ่อนเนาะโอ้
โอ้ยสาวๆบ้านโนนสะแบง
หายาก ซุมื้อนี้มีแต่ใส่เครื่องตำเครื่อง
สาวสาว
อืม
ตำหมดแล้วนั่นไงเนาะ
มีแต่สาวสาวตำ
อืม
ยังแข็งแรงอยู่บ่ยังไงซะ
ตำหู กี้บ่เขาเอิ้น
เขาเอิ้นกี
กี้ ตะกี้ก็เคยเฮ็ดอยู่เด้ซุมื้อนี้บ่บ่จื่อแล้ว
ตะกี้ข้อยก็เฮ็ด
โดนโดนคักค่ะ <laughs> โอ้ คักคักคัก
ปั่น ปั่นได้ง่ายจริงๆ
เอ้า อีกผู้หนึงไปไสล่ะแม่ นั่นคือว่าง
ไปตัดไม้มาเฮ็ดอันนั้นอยู่
<laughs> โอ้ยในป่าพะนะ
กำลังยืนเงินอยู่
อ่า อันนี้เขาเอิ้นลายอีหยังแม่
ดอกผักติ้ว
โอ้เป็นลายดอกผักติ้ว
ลายประจำอำเภอ
มันได้ประจำอำเภอ
ลายประจำอำเภอกันทรวิชัยบ่แม่
จ้ะ
โอ้
ครับครับ
หัวกะหูเด้นี่ คันประจำจังหวัดนี่ซอยดอกหมากบ่
จ้า
แม่นบ่นั่น
ใส่ดอก
นี่ความรู้เด้นี่ <laughs> ความรู้นะ อันนั้นสีเขียวเป็น อีแม่แล้วตำพื้นสีเขียวสีชมพู อันนี้มีลายคือกันติแม่
ได้
ลายเดียวกันบ่แม่
ได้เดียวกัน
ลายเดียวกันเออลายประจำอำเภอโอ้ มือนึงนี่ เฮาเฮาตำได้อัน ยาวปานใดล่ะแม่
สี่มือจังได้ผืน
สี่มือพื้นหนึ่ง
สี่มือจังได้ผืนผืนหนึ่งยาวเท่าใดบัดเนี่ย
สองเม็ด
ปาด
มือละห้าสิบเส้นปาด
บ่แม่นหน่อยบ่แม่นอันนั้นสั้นเด้นี่
บ่หน่อยได้ห้าสิบเส้น
ปาด
เครื่องเมตรคนแล้ว
อืม
เก่งกัดพี่น้อง
เปิดหมอลำฟังไปพร้อมตัวแม่
ซ่อน
มันจังไว <laughs> เอามาซองเบิ่งกี้นี่ โอ้อันนี้สีกลม อันนี้สวยสวย
หลังเราเสียงานอยู่
อ่าเดี๋ยวมื้อนั้นเดี๋ยวสิมาเยี่ยมชมมันสินค้าเพิ่น เพิ่นจังเปิดเป็นกิจลักษณะ โอ้ คักคักคัก นี่ล่ะพี่น้องพี่น้องมามาเฮ็ดบุญมาได้ม่วนพร้อมแล้วก็มาได้ของฝากพร้อมนี่ล่ะ วันที่ยี่สิบหกพี่น้องมาร่วมบุญนำกันหลายๆเด้อค่ะ